สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนมาพับเหรียญโปรยทานค่ะ รูปแบบสวยๆนะคะ อีกรูปแบบหนึ่งนะ ดอกแก้วชมชบานะคะ สวยๆเลยนะคะ ใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ นี่ค่ะ เรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์ 2 ขนาดความยาว 65 เซนติเมตรค่ะจำนวน 4 เส้น และริบบิ้นเบอร์ 2 ค่ะ ขนาดความยาว 35 เซนติเมตรจำนวน 8 เส้นค่ะ เรามาเริ่มกันนะคะ เริ่มจากริบบิ้นความยาว 65 เซนติเมตรนะ เราจะพับเข้ามาค่ะ ให้เหลื่อมกันประมาณ 3 เซนติเมตรแบบนี้ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนนะคะ เส้นที่ 1 ค่ะ จับมานะ เส้นที่ 2 สวมมาในเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 สวมมาในเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 ค่ะ สอดมาในรูที่ 1 ค่ะ อ้าออกค่ะ รวบเส้นที่ 3 ขึ้นมา นี่นะคะ ดึงเข้ามาให้กระชับเลย เอาเส้นที่ 1 พับเฉียงขึ้นด้านบนค่ะ เส้นที่ 2 พับเฉียงลงมา เส้นที่ 3 พับเฉียงมาค่ะ เส้นที่ 4 ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้น สอดล็อกเข้าไปแบบนี้นะคะ เราจะได้ริบบิ้น 8 เส้นแบบนี้นะ เอาเส้นที่ 1 ค่ะ จับขึ้นมา เส้นที่ 2 ทับเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 ทับเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 ทับเส้นที่ 3 ค่ะ นี่นะคะ เราจะได้ริบบิ้น 4 เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้ เอามือช้อนที่ฐานไว้นะคะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับ 4 เส้นด้านบนค่ะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะ นี่นะ เราจะเหลือริบบิ้น4เส้นสุดท้ายแบบนี้ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่ 1 เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่ 1 ทะลุรูที่ 2 เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่ 1 ทะลุรูที่ 3 ไปนะคะ รวบเข้ามาให้กระชับนะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ ดึงเส้นริบบิ้นมาให้กระชับค่ะ จับริบบิ้นขึ้นมา1เส้นนะคะ นับ 1 2 3 นะ พาดข้าม3เส้นไปนะคะนี่นะ จับพาดข้าม3เส้นค่ะ พาดข้าม3เส้นไป พาดข้าม3เส้นไปค่ะ นี่นะคะ ข้าม3เส้น เราจะเหลือริบบิ้น3เส้นสุดท้ายนี่นะ เอาเส้นนี้ค่ะ จับพาดมา สอดเข้าไปในรูที่1 เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่1ทะลุรูที่2 เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่1ทะลุรูที่3นี่นะคะ ในแบบนี้นะ เราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ ในขั้นตอนนี้นะคะ ใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะ หรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้ค่ะ ใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ดึงค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับเลย นะแบบนี้นะคะ สอดลอด3เส้นไปนะ1 2 3นี่นะ ลอด3เส้นไปตามแนวริบบิ้นเลยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วพลิกกลับมาด้านนี้ จับริบบิ้นมาค่ะ พับมาด้านหลัง แล้วก็พับมาด้านหลังนะคะ สอดลงไป นี่ค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ สอดลอด3เส้นไปนะคะ ลอด3เส้นไปตามแนวริบบิ้นเลย นี่ค่ะ เสร็จแล้วตัดปลายริบบิ้นทิ้ง ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว 35 เซนติเมตรค่ะ จำนวน 8 เส้นนะคะ สอดลอดไปค่ะ 1 2 3 นะคะ สอดลอด 3 เส้นไปตามแนวริบบิ้นเลยนี่นะคะ ให้เหลือปลายริบบิ้นไว้แบบนี้ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ จับริบบิ้นมาค่ะ พับมาด้านหลังนะคะ แล้วก็พับมา นี่ค่ะ ปิดคว่ำมาแบบนี้ สอดลงไปค่ะ นี่นะคะ ดึงมาแบบนี้ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้นะคะ สอดบนปลายริบบิ้นไปค่ะ ลอด3เส้นไปนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ จับริบบิ้นค่ะ โค้งมาแบบนี้นะคะ นะ เส้นของเรานะ ข้ามเส้นนี้ค่ะ มาสอดตรงนี้ นี่ค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้นะคะตัดตะแคงมาด้านนี้ พับขึ้นด้านบนค่ะ นะคะพับลงมาด้านล่างนี้นะข้ามหนึ่งเส้นนะคะมาสอดรูนี้ นี่ค่ะ เส้นสุดท้ายนะคะสอดลงในกลีบนี้นะทะลุลงด้านล่างนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะพอเสร็จแล้วเราก็พับสอดกลับขึ้นด้านบนค่ะ เสร็จแล้วนะคะแล้วก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดอกแก้วชมชบานะคะ สวยๆของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ